แมวแพงนะแมวเผือ
ไอ้เมาส์
มันไม่ใช่แมวกระจุงกระจิ๋งนะแมวแพงทั้งนั้นนะ
ไอ้ แมวเนี่ยไอ้เมาส์ซื้อกับแฟนเก่าสมัยก่อนชื่อไอ้แฟนเก่ามันชื่อพิมพ์ก่อนพิมพ์แล้วก็
ชุน ไม่ใช่ชื่อแมวสิเราจะมาพูดชื่อแฟนเก่าทำไม
โอเคโอเค โอเคโอเคแล้วผมมาเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยแบบว่าแค่ขี้อ่ะแล้วก็กด
แล้วเปลี่ยนละเปลี่ยนละ
กดไม่ได้อะแล้ววันนั้นที่กดไม่ได้ทำยังไง
ไม่ได้กูโมโหมาก
อ๋อเพราะว่าล้างก้นไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้
ถ้าสมมติแม่ไม่อยู่อ่ะ
มันคงตีส้วมแตกนะ คือเอาตั้งแต่เริ่มท้องเลยไหมจะเล่าให้ฟัง
ได้ ไปทำอะไรมาถึงท้อง
ฮะ
กินข้าวมา
ครับ
อะไรทำไมตั้งแต่ท้องทำไมแม่
ไปแดกไส้กรอกมั้ง
เอ้ยไม่ได้ของมั้ง เอาละครับตอนนี้นะครับอยู่บนรถนะครับกำลังจะไปเซ็นทรัลพระราม 9นะครับวันนี้ คอนเทนต์คืออะไรคุณก้อย
คอนเทนต์ลูกกตัญญูแห่งปีกล้องเบี้ยวมากถือให้ได้ไหม
คุณถือ ปกติมีแต่ตากล้องไง
คอนเทนต์ลูกกตัญญูแห่งปีแต่ก่อนสมัยก่อน
นี่เสื้อก้อยเพิ่งซื้อให้
สัก นี่น่ารักไหมคะเขาชอบตีกอล์ฟนี่เดี๋ยวเราจะต้องไม่อยู่นะหลายวัน
ก้อยจะไปเกาะมันนอก
รู้ไหมทุกคนตอนก้อยพูดว่าก้อยจะไปเกาะมันนอกแล้วก้อยบอกหันไปบอกทำตัวดีๆนะยิ้มยืนยิ้มอะไรไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช
ยิ้มอะไรอ่ะบอกเขาก่อนสรุปวันนี้มาทำอะไรคะวันนี้คือคอนเทนต์ลูกกตัญญูนะคะนี่นะคะตอนนี้นะคะแพนไปหาคุณโต้งนะคะขอเงิน
่ โต้งไม่เอาเลยโต้งโอ้ขอตังค์แล้วก็พอมีงานเวลามีงานต้องไปส่งก้อยต้องไปหลายงานหลายต่อก็ขอลาโอ้ย
ขอ โอเควันนี้อ่ะพูดยังไม่จบทีวันนี้จะทำคอนเทนต์ลูกกตัญญ
วันนี้นะครับผมจะ
ู
ไป
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใครพูดสิ
เซอร์ไพรส์นะครับ คุณแม่สาวรักษ์จันทพันธ์นะครับหรือว่า แม่เสานะครับ
คือพี่นิกกี้เราทำมาสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะ
ผมเลิกขอตังค์แม่ตั้งแต่อายุ18 13 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคย ขอเงินคุณแม่เลยนะครับแล้วก็ให้เงินแม่ตั้งแต่ เงินก้อนแรก ที่ได้
กี่บาท
จำไม่ได้ก้อนแรกให้เท่าไหร่วะ 30,000 มั้ง
โอ้ยเงินเดือนเท่าไหร่เราได้ให้ 30,000
ไม่มีเงินเดือนเลยตอนนั้นวันนี้อายุ31แล้วแล้วก็ผมก็ถือว่าโอเคผมก็ทำตามความฝันของผมหลายอย่างแล้วผมซื้อรถผมซื้อบ้านผมซื้อคอนโดผมไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ ยังไม่ได้ให้แม่แบบเงินก้อน
แบบจริงๆจังๆเลย
อีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งเคยซื้อรถให้ทีหนึ่งวันนี้นะครับผมก็จะไปเบิกเงินนะครับแล้วก็เอาเงินไปเซอร์ไพรส์คุณแม่นะครับ
โอเค
1 ล้าน
1 ล้านบาทให้คุณแม่สาวรักษ์นะคะไม่ต้อง เดี๋ยวแม่ร้องไห้อีกอ่ะ
ไม่ร้องหรอกไม่ร้องไม่ได้ถ้าร้องเอาเงินคืนนะ
ร้องวันคืนเหรอ
ไม่ได้ไม่ชอบมาแบบว่า
ดราม่า
ร้องไห้หรือว่าอะไร
ร้องไห้ล่าสุดเมื่อไหร่เดี๋ยวพูดสิ
ล่าสุดที่ร้องไห้น่าจะเป็นตอนอังกฤษ ยิงจุดโทษแล้วก็ชนะโคลัมเบียฟุตบอลโลก
ไม่จริงเธอร้องไห้ล่าสุดเพราะว่าเขาต่างหาก
อ๋อมี ครั้งนึงดีว่า ที่มันโกหกไง
อะไรเขาขอโทษแล้วไ
อันนี้จะไปเกาะมันนอก3 วันนะ ไปเกาะมันนอก3 วันจนผมบอกว่านี่มึงไปฮ่องกงหรือมึงไปเกาหลีเนี่ย
ทุกคนคิดดูความแบบว่าไอ้นี่ของเขานะ ตอนก้อยมันเดินมาบอกเขาว่าเธอเราจะไปเกาะมันนอก3 วัน ตอนแรกเขายิ้มอย่างนี้นะ ไปทำอะไร3 วันอะแล้วก็ต้องนั่งรายงานเขาคิดดูในชีวิตก้อยก็ต้องมานั่งเปิดตารางวันที่1 2 3แล้วก็อธิบายด้วย
ไม่ใช่คือเขาอะบอกว่าเขาไปเกาะมันนอก3 วันผมก็ยังไม่ถามผมว่ามาคิดก่อน
หน้าไม่ได้คิดเลยหน้าแบบ
3 วันเนี่ย
โมโหอะ
3 วันเนี่ยไปไหนบ้างวะ3 วันคือไปฮ่องกง2 วันเกาหลีกูไป3 วัน นี่มันนอกผมว่าโอเค คิดวิเคราะห์ละแยกแยะละ3 วันมันมีอะไรเที่ยว ก็เลยไปถามเขาว่า มันนอกมีอะไรไป3 วัน
แล้วเป็นไงพอรายงานเสร็จ
ก็ไม่มีพอเห็นรายงานปุ๊บก็โอเค
เห็นรายงาน
7 โมง
ดูดิบอสมา
7 โมงเช้าถึงค่ำฟรีสไตล์อีกวันหนึ่งฟรีทั้งวันอีกวันหนึ่งฟรีทั้งวันคือไอ้ตารางฟรีทั้งวัน 3 วัน
ไม่ใช่ตารางเลย ไม่ใช่ตารางต้องไปช่วยโปรโมทโครงการของ Social Building แล้วก็มีต้องไปสวนสัตว์ไปหลาย ๆ อันมาก แต่จริงๆมันเป็นเรื่องของการแสดงความจริงใจนะคะ เพราะว่าเรามีข้อมูลเรามีทุกอย่างเขาก็หาย แต่ถ้าไม่มีนี่จับเป็นขี้จับผิดมาก แล้วชอบบอกหนูว่าเป็นคน sense เร็ว เป็นผมเนี่ยเป็นคนมี sense พูดตลอด
เซนบ่อย
<laughs> เกลียด
โอเคเดี๋ยวไป
ไปแบงค์แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปเบิกเงินก้อนเป็นเงินสดออกมาให้แม่ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูว่าเราจะเซอร์ไพรส์แม่กันยังไงนะจ๊ะ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอ้โหมีดาวด้วยนี่ยังไง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่แบงค์ครับที่เซ็นทรัลพระราม 9นะครับ
แบงค์ที่ใส่น้ำเหรอ ตึ้งตึงตึ้งตึง
อะไรวะนั่นแหละ
แพงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเบามาก โอเคเราอยู่ที่แบงค์แล้ว จะบอกว่าเดี๋ยวพี่คนนี้นะคะ ชื่อว่าพี่ปูนะคะ น่ารักมาก จะตลกมากตรงที่ว่าอะไรรู้พี่ไปกินข้าวกับพี่ปูสองคนด้วย
ประจำเลยบ่อยเชิญพี่ปูเชิญ พี่ปูดีครับ คุณปูดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ปูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปู
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ปูจริงไหมผมชอบไปกินข้าวกับพี่ใช่ป่ะ
ใช่
ทุกครั้งที่มาพี่นิกกี้จะบอกว่าพี่ปูไปกินอะไรไหม
คนเดียวนะ
นิกกี้ ไม่มีสาวอื่นถ้ามาที่นี่จะมีพี่คนเดียวไม่ต้องกังวลเลย
นี่ น่ารักมาก
อุ้ยมาทำไมที่นี่มีพี่คนเดียว
ใช่ที่นี่มีพี่คนเดียว
แล้วที่อื่นอ่ะ
ที่อื่นไม่รู้นะ
ปกติเขาชอบพาไปกินอะไรคะพี่ปูขา
MK
MK ชอบพาไปกิน MK สุกี้แล้วก็พาไปกินชากินของเขาเลยเธอชอบซื้ออะไรมิสเตอร์เชฟ
กินสุกี้กินสุกี้มั่ง ไม่ทุกครั้งถ้ามาเวลาผมมาธุระกับพี่ปูอ่ะถ้าไม่กินข้าวอ่ะก็ต้องไปซื้อกาแฟกับพี่ปูแล้วให้พี่ปูเดินไปส่งที่รถทุกครั้ง
ใช่แน่นอน ใช่ ทำไมต้องให้เดินไปส่ง
พี่ปูผมอยู่เขาตั้งแต่เด็กตั้งแต่แกมมี่จริงไหมพี่ปูตั้งแต่แกมมี่ตั้งแต่ผม
ใช่
ตอน
เอาเงินเข้าตั้งแต่เด็กนะ18นะใช่ป่ะ
ใช่
พี่ปู
18 19
คิดถึงมาก
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นี่เปลี่ยนไปเยอะไหมคะพี่เขา
ตั้ง18 19
นิกกี้โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะโตขึ้นเยอะนะ
ก็รอ
แต่เมื่อก่อนมันไงมีเงินมาเบิกเงินซื้อรถหมดตัวนะ
ใช่
หมดตัวนะพี่ปูนะมาขอเบิกเงินนะหมดตัวเลยนะซื้อรถนะ
ใช่
แล้วซื้อรถตลอดถามพี่ปูดิตั้งแต่เด็กอะใช่ป่ะ
แต่วันนี้ซื้อบ้านแล้วแล้ววัน
ซื้อบ้านแล้ว
อสังหาแล้ว
นี้ มาซื้อมาทำอะไรคะ
มาขอเอาตังค์ให้แม่ครับ
เบิก
นี่แหละรักแม่เจริญเชื่อพี่
นี่นะคะ เจริญรุ่งเรืองเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจัดการเรื่องธุรกรรมทางการเงินก่อนนะคะ
เดี๋ยว เบิกเงินให้แม่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับนี่พี่ปูนะมาหาพี่ปูได้นะ
โอเคค่ะได้ นี่ทุกคนหาพี่ปูได้นะจ๊ะ
ครับ
โอเค
ถ้าสมมุติว่าแบบหนูอะถือนี่ถ้าหนูวิ่งแล้วหนูก็ปิดมือถือ unfollow หาย
ไม่โกรธไม่โกรธผมรักคุณมากมากมากกว่าอีก้อย
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอแม่กันนะ
ถึงบ้านแม่แล้วนะครับตรงซอยวัดกู้นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับเดี๋ยวดูโต้งดูโต้งนั่งกินข้าวแบบว่านั่งกินข้าวก่อนเลยมาถึงไม่ทำอะไรนะกินข้าวก่อนเลยแล้วพรุ่งนี้น้องก้อยไปต่างจังหวัดใช่ไหมผมต้องไปส่งน้องก้อยขึ้นรถก่อนตอน 6:30 ตอนเช้าแล้วมีงานต่อ 9 โมงบอกคุณโต้งครับพรุ่งนี้ผมต้องไปส่งก้อยก่อนนะครับแล้วก็มีงานต่อนะโอ้ยพี่ ต้องไปตรวจสุขภาพใหญ่แล้วครับพี่ขอพักแล้วกันครับปีนึงนะ ตรวจสุขภาพนะ 5-6 รอบงอนด้วยงอนด้วยไปเอางอนด้วย อิ่มไหมครับคุณโต้ง อิ่มไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าบ้านอันนี้ตังใช่ไหมแผนของผมคือเดี๋ยวผมจะแอบเข้าหลังบ้านเพราะว่าบ้านผมเนี่ยเข้าได้2ทางแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปแช่ไว้ในช่องฟรีซแล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้กินข้าวที่บ้านมาสัก10 ปีแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าแม่มีอะไรกินมั่งอยากกินข้าวอะไรเงี้ยไหนดูในตู้เย็นนั่นให้หน่อยดิแล้วก็เดี๋ยวเขาก็คงเจอเองนะแต่ก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับนอกจากบ้านหลังนี้เนี่ยผมอยู่มาตั้งแต่เด็กใช่ไหมขนมที่ผมกินมาตั้งแต่อยู่บ้านหลังนี้ครับนั่นก็คือสแน็คแจ็คครับกินตั้งแต่เป็นกระป๋องเหล็กอะจนถึงทุกวันนี้ 2021 นะครับสแน็คแจ็คเนี่ยเขามี2รสชาติใหม่วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ FC ของนิกกี้ทุกคนนะครับกับสแน็คแจ็คเริ่มจากห่อสีน้ำเงินนี่นะคุณโต้งครับรบกวนช่วยทำงานนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับถือตังค์ให้ครับ
คุณถือตังค์เอาไว้1 ล้านบาทผมยังไม่รักเท่าสแน็คแจ็คครับทีมงานมองกันดีด้วย <laughs> มองให้ดีเริ่มจากห่อสีน้ำเงินนี่รสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy กลิ่นนี่หอมมากแล้วตอนนี้ทุกวันนี้นะกินทุกคืนเพราะดูบอลยูโรรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy นะครับอร่อยเด็ดเผ็ดมันหอมหอยเชลล์ย่าง กรอบอร่อยหอมหอยเชลล์ย่างมากๆอันนี้ผมชอบมากแล้วอีกหนึ่งรสครับอันนี้นะฮะไม่ต้องครับสแน็คแจ็คผมถือเองคุณโต้งนี่สแน็คแจ็คห่อสีชมพูรสสเต็กไก่ซอสจิ้มแจ่ว อยากกินเลยสิเอิญเดี๋ยวพี่ให้แป๊บนึง ใส่ข้าวคั่วจริงๆเต็มๆแล้วก็หอมมากเคี้ยวสนุกและเคี้ยวมันยิ่งขึ้นไปอีกนะครับซึ่งทั้งสองรสชาตินะครับกินแค่คำเล็กๆแต่ว่าได้รสชาติที่ยิ่งใหญ่ สมกับชื่อรสใหม่นะครับยิ่งใหญ่ขนาดนี้จะเป็นยังไงนะครับขอท้าย FC ทุกคนนะครับไปลองรับรองว่าจะไม่ผิดหวังนะครับซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวแบ่งให้ทีมงานกินก่อนมัน ไม่ต้องแดกต้องแดก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
แดกต้องแดก ไม่ต้องแดกมีโต๊ะไปมานี่ไม่ นี่บ้านเลยนี่บ้านเลยเมื่อก่อนมาดูเมื่อก่อนอยู่ที่นี่เพราะว่าเรียนตรงนี้สวนกุหลาบนนท์เข้ามาก่อนครับอันนี้ก็เป็นรถนะที่ซื้อให้แม่นานละ5 ปีอันนี้หุ้นกับเมาส์ซื้อให้แม่นะครับในบ้านนี้ตอนนี้จอดรถไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเป็นกรงแมวหมดเลยอันนี้คือกรงแมวที่แม่เขารับแมวจรจัดมาเลี้ยงนะตอนนี้มีประมาณสัก20 ตัวได้มั้งน้องก้อยมาแล้วมาแล้วจ้าคุณก้อย อาหารเนี่ยก็จะมีอาหารแมว2แบบนะครับข้างนอกเนี่ยเขาก็จะวางเนี่ยอาหารแมวไว้ให้อย่างเงี้ย อาหารแมวไว้ให้ด้านนอกด้านในด้วยเดี๋ยวเอาปัง ปังแล้วเอาเงินไปแอบตรงอีกแล้วอ่ะตรงมุบมิบตลอดเลยอะ ยึกยึกยักยักแปลกๆนะแปลกๆนะโอ้
นี่ครับนาย
โหเดี๋ยวพามาหลังบ้านค่อยๆ เนี่ยหลังบ้านเอางี้แผนคืองี้ผมจะเอาเงินไปแอบหลังบ้านในช่องฟรีซ
ไหน วะ ตู้เย็นเหรอ
ตู้เย็นแล้วก็เพราะว่าผมมันไม่ได้กินข้าวที่บ้านมาเกือบ10 ปีละ
อ๋อให้เดี๋ยวให้แม่ทำให้เหรอ
แล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยแม่หิวข้าวอ่ะทำอาหารที่บ้านหน่อยดิในตู้เย็นมีอะไรมั่งดูหน่อยดิดีไหมกูจะไปแอบด้วยกันไหมล่ะ
ดี ไปด้วยกัน
ผมไม่เปิดให้ใครเข้าบ้านเลยนะเพราะอะไรรู้ไหม
เขินไง
อายเขาอายไม่อายอะไรหรอกอายกลิ่นเยี่ยวแมวกลิ่นเยี่ยวแมวมันหนัก
ไม่เห็นต้องอาย คือเธอน้องแมวเยอะแต่ว่าวันนี้คุณแม่ทำความสะอาดอย่างดีแล้วแมวน่ารักมากแมวแพงนะแมวเผือ
ไอ้เมาส์
ไม่แล้วไม่ใช่แมวกระจุงกระจิ๋งนะแมวแพงทั้งนั้นนะ
ไอ้ แมวเนี่ยไอ้เมาส์ซื้อกับแฟนเก่าสมัยก่อนชื่อไอ้แฟนเก่ามันชื่อพิมพ์ก่อนพิมพ์แล้วก็
ชุน ไม่ใช่ชื่อแมวสิเราจะมาพูดชื่อแฟนเก่าทำไม
โอเค โอเคแฟนคนหนึ่งซื้อแมวตัวหนึ่งที่บ้านนะเมื่อก่อนนะ
นี่ก็เลยรวมบรรดาแมวของแฟนเก่า
แล้วเมื่อก่อนไอ้แมวมันน่ารักไอ้เปอร์เซียใหม่ๆเมื่อผมก็เลี้ยงแมวเปอร์เซียปุ๊บแล้วก็ลงรูปแมวแล้วผู้หญิงก็จะบอกว่าน่ารักจังอะไรเงี้ยมาเล่นกับแมวเราไหม
แป๊บนึงนะ อ๋อ
แมว
คือนี่คือรวมแมวแฟนเก่า
หอยเมาส์
เหรอ
เออ
แล้วนี่
ก้อยก้อย
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
ก้อยก้อย
แกล้งเล่นรักมากเหมือนลูกเลยมาทุกคนเข้ามาดูแมวน่ารักมากจริงๆมาเร็วๆเยอะมาก
มา จะเข้าหลังบ้านเข้าหลังบ้านเข้าหลังบ้าน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป อ้าว
ไม่ได้ไม่ค่อย
ออร์แกนิกมาก
นี่ฮะนี่นี่
โอ้แม่ทำมุ้งอีกชั้นหนึ่งอะ
นี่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  นี่นี่นี่
เดี๋ยวแม่ออกโหนี่เหมือนแบบสายลับแบบว่า
มา เร็วมาเร็วมาเร็ว แม่ก่อนนะพ่อผมอยู่นี่ฮะก่อนที่เขาจะแบบว่าเลิกกับแม่แล้วก่อนช่วงที่เขาจะออกจากบ้านอ่ะเขางอนกับทุกคนในบ้านใช่ไหมเขานั่งกินข้าวตรงนี้ทุกวัน น้อง พ่อผมมาน้อง
คือไม่กินในบ้าน
นั่งตรงนี้เลยแล้วก็นั่งเงี้ย กินข้าว ทุกวันแล้วก็ไว้เขาไว้หนวดกินเหล้าคนเดียว
บ้านอินดี้มาก
โอ้มีตู้เย็นใหม่ด้วยเพิ่งรู้
เออตู้เย็นใหม่นะตู้เย็นใหม่นะ
ไม่รู้นี่แมวแอบอยู่
นี่ถ้าไม่ผ่านนี่ดูเขาแอบสิ
ดูแมวแอบดูแมวแอบ
แอบอะไรอ่ะ
ไม่รู้ชื่ออะไร เฮ้ยชื่ออะไรอ่ะ
มาแล้วมายัง
เจ้าของบ้านมาแล้ว
นี่ลูกเจ้าของบ้านนะ เฮ้ย
หุ้ยเหี้ยเลยแมวมีแมวอีกตัวนึง
เฮ้ยอะไรเรา
ตกใจหมดมีแมวนอนอยู่ตรงบนตู้เย็นใจไง
อ๋ออีกตัวหนึ่งเหรอจริง
ไอ้เหี้ยตกใจนึกว่าไก่ นี่นะในนี้นะ
ได้ตัวฉีกอยู่
ช่องฟิตหรือช่องธรรมดา
ฟิตเลย
ฟิตเลยฟิตมากไหม
ฟิตมากให้มันเย็นเงินเย็น
ตู้เย็นนะฟิต เดี๋ยวเอาเงินเก็บไว้ในช่องฟิตแล้ว แม่ทำอะไรอยู่ไม่รู้
กวาดบ้าน
บ้านนี่แล้วก็ล็อกเห็นปะเข้าไม่ได้ไอ้ที่ต้องไปเข้าหน้าบ้านอีกจริงๆเขาเป็นบ้านซับซ้อนไอ้เหี้ย
อ๋อ อ่ะ จริงๆ
ตรงบนมาเข้าด้านหน้านะครับไปเข้าไป
อ่ะโอเค นี่ตัวนี้เท่มากจริง
เพื่อนเดี๋ยวพาไปเจอเพื่อนไอล่าก่อน
ๆนี่คือ King of
นี่เป็นแมวพันธุ์สมัยก่อนนะเห็นมาบอกว่าเป็นแมวพันธุ์ใหญ่ที่สุดในโลกนะเมนคู
this กาลาเกาอ้าวไม่ใช่
น
เมนคูนเหรอ
ซื้อมาตัว 7-8 หมื่นนะ
พี่เมาเล่าให้ฟังว่าตบหูพี่เมาเลือดออก
ตัวผัวเมา เลือดออกเลย
แต่นั่นคือเจ้าของนะ
แต่แมวที่อยู่ในบ้านในตัวแรกอะชื่อนี่พอลลี่
พอลลี่แต่พอลลี่จับได้ในล่าพี่ค่อยปล่อยก่อนนะ
พอลลี่แก พอลลี่ ใครอยากทำฝ้าให้แม่ผมนี่โหดูฝ้า
ไม่ใช่แค่ฝ้าให้ดูตรงนี้ก่อน
เฮ้ยปวกแดกเหรอ
ไม่ใช่ฉี่แมว
โอ้โหแมวฉี่ดูดิ
Cat Masterpiece
คือเละหมดแล้วแล้วก็ไอ้เมาส์เวลามันกินข้าวรู้ไหมมันกินตรงไหนเอาจานมานั่งกินตรงนี้ กับแมว
คือกินกับแมวเลย
เอาข้าวมาแล้วก็แมวก็โดดขึ้นมากินผมไม่ได้กินข้าวมา10 ปีแล้วไม่ไหวเพราะว่าผมไม่ได้ว่าลืมตัวหรืออะไรนะรับไม่ได้ว่ะผม
แต่พี่นิกกี้เขาเป็นคนแบบว่าได้กลิ่นอาหารแบบนี้เร็วมากอย่างน้องในล่า
ไม่ได้ ไม่ได้ แม่
สมมติอุ่นไมโครเวฟเดียวกันอุ้ยนี่ไงแม่มา
ค่ะ ในล่าไป
มาแล้วคุณ
แต่งหน้าสวยป่ะวันนี้
ในล่าสวยสวย้
สวรักษ์มาแล ว
หวัดดีจ้ะ
นี่แม่เมื่อก่อนบ้านเราอ่ะเล็กนิดเดียวครับแต่ว่าก่อนที่เมาส์จะเป็นดาราไอ้เมาส์ซ้อมเต้นตรงนี้
ซ้อมเต้น
ทุกวันไอ้เจมส์ด้วยไอ้เจมส์ก่อนมัน BOY อ่ะน้องแล้ว
เหรอ
มานอนมากิน
ก็นอนที่นี่ไอ้นี่ไอ้ไมเคิลช่อง7อ่ะนอนตรงนี้นะไม้ภัทรเดชไอ้ไม้อ่ะน้องก้อยรู้จักป่ะนอนกันตรงนี้นะ
ใช่ใช่ ก็มา ไบค์กับเจมส์
นี่คือ
ผมตอนอายุ
ตอน LG
อันนี้ผมทรง
18โอ้โหน่ารักไหม
ลักใส่
ผมทรงก๊อปไหมแล้วนอกจากที่ไม่ได้ไอ้เนี่ยนะทุกคนเชื่อไหมว่าผมอะไม่ได้ขี้ที่บ้านมา10
นี่ผมโลกสร้างไฟนะแม่เนาะ
ปี10
เพราะ
เออ
ปีคือถ้าปวดขี้อ่ะขับไปเซ็นทรัลเคยทะเลาะกับแม่ทีนึงขี้แล้วก็กดไม่ลงเพราะว่าแม่ผมอ่ะเป็นคนที่ประหยัดมากประหยัดแม้กระทั่งน้ำจะขี้ทีต้องวิ่งไปเปิดวาล์วน้ำทีนึง
อะไร
น้ำมันรั่ว
แล้วก็ พอขี้เสร็จต้องวิ่งไปปิดวาล์วน้ำจริงๆเพราะอะไร
ประหยัดไง
มันรั่วมันรั่วมันรั่วตอน
มันรั่ว
มันไม่ซ่อมอ่ะ
นั้นมันรั่วยังไม่ได้ซ่อมไง
10 ปีซ่อมยัง
ซ่อมแล้ว
ซ่อมแล้วไหนลองเข้าห้องน้ำสิ
ซ่อมแล้วแล้วมันแตกมาอีกต้องวิ่งปิดวิ่งเปิดอยู่เนี่ย
ไอ้
เอาแต่อีกแล้ว
ขี้ได้ไหมตอนนี้ในบ้าน
ได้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 ละได้ละ
ฮะ
ได้ละแล้วเปลี่ยนละเปลี่ยนละ
แล้วผมมาเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยแบบว่าแค่ขี้อ่ะแล้วก็กดไม่ได้กูโมโหมาก
กดไม่ได้อะแล้ววันนั้นที่กดไม่ได้ทำยังไง
จริงป่ะ
ตะโกนเรียกใคร
จำไม่ได้ละ
ให้ไปเปิดวาล์วน้ำไง
อ๋อเพราะว่าล้างก้นไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้
ถ้าสมมติแม่ไม่อยู่อ่ะ
มันคงตีส้วมแตกอะ
มีสิทธิ์แบบโมโหอาจจะเดินแล้วก็ขี้ หล่นตามทางมาจังหวะเปิดวาล์วน้ำอ่ะแล้วก็ชอบมาสมัยก่อนนะชอบมานี่หลอกผม
ลองว่าอะไร
ว่า
หลอกว่าจะซื้อรถให้
<laughs> มันเราอยากได้รถใหม่แต่เราไม่มีตังค์ได้แต่
เป็นไงไม่เล่าให้คนดูฟังนี่หลอกว่าอะไรนะตอนนั้นอะ
ว่า ไม่ได้หลอกนิกกี้พอรถนี้มันอายเพื่อนแล้วมั้งรถวันวูกเก่าๆอ่ะ
เมื่อก่อน
อ๋อ
ผมมาขี้อายครับเป็นคนที่แบบว่า
เออเราก็ไม่รู้ว่าเขาอาย
เด็กอะนิสัยไม่ดีอะ พอรถเก่าแม่ไปรับอายเพื่อน
อายแล้วทำไง
เพราะมันเสียงมันดัง
แอบเลยแม่ไปรับนอนเลยจริงป่ะ
นอนปรับเก้าอี้นอน
เขาก็เอ็นนอนเลยกลัวเพื่อนเห็นว่ารถเก่าจริงๆเวลาแม่มาเพื่อนล้อเลยเพราะว่าอยู่ชั้น3ใช่ไหมแต่เพื่อนจะเรียกไอ้นิกกี้แม่งมา
แต่แม่ไปรับทุกวันนะ ได้ยินเสียง เพราะเสียงมันดัง
รถไอ้วอลโว่รุ่น740แล้วพอวิ่งอ่ะ แอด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 จริงๆเก่าจนเพื่อนบอกไอ้นิกกี้แม่งมาแล้วพอผมมองไปจากห้องนะลงมาข้างล่างนะ
มันดังอย่างนั้นจริงๆดังลั่น คลานอยู่นั่นข้างล่าง
วนอยู่ไอ้ตรงสนามบอลนะรถแม่กูจริงๆแล้วก็ชอบพายายมา
เช็ค คลานอยู่นั่นแหละ กิน
กินข้าวในโรงอาหารผมอายเพื่อนมาก
เออยายชอบยายชอบ
แม่อายทำไม
ยาย
ตอน
อ่ะ
ชอบ
เด็กๆไม่รู้อาย
แล้วเลิกอายเมื่อไหร่
เลิกอายก็ต้องหาข้ออ้างให้แม่ซื้อรถเลยเมื่อก่อนชอบซื้อนะซื้อรถ มือสองนะเพราะว่า
เออซื้อจริงๆเออ
แล้วก็มันมีรถเบนซ์อยู่คันหนึ่งอะโอ้แม่
อยากได้บิน
คันนี้ถูกมากเลยแม่ขายไอ้วอลโว่เถอะแล้วไปซื้อคันนี้นะแล้วก็พอซื้อมานิกกี้ขอขับไปโรงเรียนนะ
อันนี้ อายุเท่าไหร่ครับแล้วล่ะ
16
โอ้ย
ถามแม่16 ขับรถไปโรงเรียนแล้ว
ใช่ใช่
อย่าขับแล้ว
ขโมย
ขโมยขับ
ขโมย
แม่เล่าให้ฟังในขโมยขับอะ
แม่ไม่อยู่ พอแม่ไม่อยู่ไงแม่พาพี่อีกไปแข่งกอล์ฟที่มาเลไอ้นี่ก็อยู่กันสองคนพี่น้องกี้ก็ขับรถไปแล้วพอแม่กลับแม่โทรมาเนี่ยเมาส์ก็ฟ้องมันบอกว่าแม่แม่อย่าโกรธนิกกี้นะนิกกี้มันขับรถไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยไปกินข้าวกันกับเมาส์มันกลัว
ไฟก็ไม่ติดโอ้ยอ๋อติดแล้ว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 โอเคโอเค
ติดติดติด ใหญ่ไอ้นี่เว้ย
เสียงดัง
แล้วทีนี้ก็โอเคไม่ว่าอะไรแต่พอกลับมาจากแข่งกอล์ฟอ่ะมีแม่ค้าคนหนึ่งเขาฟ้องนิกกี้ชอบไปซื้อที่ลานทองนะแกก็เป็นห่วงนิกกี้แกบอกคุณรู้ไหมนิกกี้นะขับรถเขาขับเป็นยังไงเห็นเพื่อนนั่งเต็มรถเลยอ่ะดิฉันเป็นห่วงเขาคุณรู้ไหมว่าเขาขับรถมาเขาเป็นห่วงไงเขาบอกเขาเป็นห่วงว่าไอ้เนี่ย
แล้วแม่ลงโทษไหม
ไม่ค่อยลงเขาโตแล้วไงเราต้องเปลี่ยนคือปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงไปตามอายุ
อ๋อแต่แม่ก็บอก อ๋อตอนนั้น16 แล้ว ไปดูข้างบนหน่อยไหม
ทำดูข้างบนมาข้าง
ได้ดูข้างบนดี
ไปดูข้างบนหน่อยเนี่ยนี่ข้าง
บนมา
กว่า
เลยดูเลย
ล่าง คอนแทคเลนส์เนี่ยสีเทานะกรอบเทา
ใช่ครับขนนกครับ
อะไรขนนก
ขอบขนนกครับ
ขอบขนนก
ใช่ครับเมื่อก่อนนะถ้าไม่ใส่คอนแทคเลนส์นะไม่ออกทีวี
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตาไม่เป็นประกายจริงๆดาราตาต้องเป็นประกายตาต้องหวานเดี๋ยวคนคิดว่านิกกี้ตาไม่หวานไม่ออกแล้วต้องเขียนตาบนเขียนตาบนครับ
แล้ว เขียนเองเหรอ
เขียนตาบนครับแล้วปากต้องแดงครับทาอุทัยทิพย์ครับถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงพูดเลยไม่พูดกลัวคนคิดว่าไม่สบายจริงๆจริง
ใช่ จริงๆหนัก
หนักมากแม่
หนัก
ๆแล้วก็นี่คือมินนี่มินนี่คือตัวที่เคยหายครับ
ได้คืนนะ ใช่ตรงนั้นอะ
เนี่ยห้องผมเมื่อก่อนเอ้าทำไมล็อกอ่ะ
เอาเขาเอา
นี่อ๋อห้องล็อกเหรอนี่กุญแจ
เอ้าแม่อยู่คนเดียวไม่ล็อกห้องทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคนเข้า
ใครเข้าอยู่คนเดียว
ไม่ได้หรอก
สมบัติเขาไม่ใช่ว่ามี
สมบัติ
ไม่ได้ป๊อกไปไหนแล้วเดี๋ยวจะโชว์ป๊อกด้วยนะคะป๊อกคือเพื่อนคนเดียวของไนล่านะคะนี่ห้องเธอเหรอ
เดี๋ยวใครเข้าไปแอบ เปิดอาไปเนี่ยมาไป
ห้องผมเมื่อก่อนผมนอนไก่เมาส์เตียงนึงเตียงนี้นะยังจำได้เลยพวกตู้เนี่ยผมนอนไก่เมาส์เตียงนี้คู่กัน
เธอนอนกับพี่เมาส์เหรอ
อีก
และพี่ชายคนโตนอนตรงนู้นแล้วก็คอมตรงนี้เมื่อก่อนจะดูเว็บโป้อะตื่นเต้นมากแต่ล็อกประตูก็ไม่กล้าล็อกเพราะว่าเดี๋ยวเขาถามว่าทำอะไร
นี่ไม่ได้เก็บ คอม
ดูไอโป๊คนเดียว
ไอ้เมาส์ไก่เมาส์ดูไอ้เมาส์คู่กันเมื่อก่อน
ไม่ได้เรื่อง
แล้วก็เมื่อก่อนไอ้เมาส์เป็นงี้ชีวิตมันก็น่าสงสารนะไอ้เมาส์เมื่อก่อนอะพอมันออกจากโรงเรียนใช่ไหม
ไปนั่งคุยข้างโน้นก่อน
พอมันออกจากโรงเรียนปุ๊บแม่เขาก็อยากให้มันเป็นนักดนตรีมันก็
คืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังก่อนพอไปซ้อมกอล์ฟมาเนี่ยเขาก็คงเบื่อนะมีอยู่วันหนึ่งเขานอนที่นี่แหละในห้องนี้พอแม่เดินเข้ามาเขาก็ถามว่าแม่เมาส์ทำอย่างอื่นบ้างได้ไหมนอกจากเล่นกอล์ฟแม่ก็บอกว่าได้หนูลูกอยากทำอะไรล่ะเมาส์อยากร้องเพลงก็เลยพาไปเรียนร้องเพลงแล้วเรียนกีตาร์
พอทีนี้ไอ้เมาส์เขาอยากเป็น
นักร้อง
นักร้องแม่เนี่ยก็เลยซื้อกีตาร์มาให้มันแล้วก็มันก็เล่นแบบไอ้ของดุริยางคศิลป์น่ะต้องเล่นแบบ
อ่า อ่า คือจะไปสอบดุริยางคศิลป์มหิดล
คลาสสิก ดูในห้องตรงนี้เนาะซ้อมเป็นปีซ้อมทั้งวันนะเป็นปี
แต่เมาส์ขยันมากนะซ้อมทั้งวัน
พอวันที่จะไปสอบเข้ามหิดลนะเสือกอะไรรู้ไหมเสือกไปทำสีผมตามจอห์นวินยูจอห์นวินยูดังเมื่อก่อนนะแม่ก็ตามใจอยากให้ลูกหล่อเหมือนจอห์นวินยูไม่มีสิทธิ์สอบเขาไม่ให้สอบซ้อมปีนึงวันไปสอบไปย้อมสีผม
ก็มันอยาก
เมื่อก่อน
ไปห้องโน้นร้อนตรงนี้
ปีนึงร้อนมากเห็นไหม
ไปห้องโน้นไป
แม่มันมานั่งอ่ะ
คือแม่แป๊บนึงนะคือแม่แล้วตัวแม่คืออยากเลี้ยงแมวด้วยไหมคะ
โทษนะจ๊ะ ไม่อยากเลี้ยงเลยที่จริง
อ๋อแต่เป็นพี่เมาส์อยากเลี้ยง
เมาอยากเลี้ยงก็เลี้ยงมันสารมันก็เลี้ยงไม่ได้อยากเลี้ยงเลยในล่าก็ไม่ได้อยากเลี้ยงเลยในล่าเนี่ย
นี่ล่ะมา
อ้าว
เลี้ยงกี่ปีนี่ล่ะแม่
ทำไม่ได้แล้วนะ
4-5ปีนะเก็บเงินค่าเลี้ยงในล่าเดือน 5,000 กลับบ้านมานะในล่านะตูดเลอะขี้ขนร่วงโอ้ยแม่เลี้ยงดีมากลูกนะขอค่าในล่า
นี่
5,000 นะต่อเดือนนะค่าเลี้ยงนะข้าวไม่ได้กินเพราะว่า
แมวแย่ง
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 มันทับแมว
โดนแมวตบแล้วไม่ได้นอนห้องแอร์เพราะว่าไอ้เมาส์เนี่ยมันให้ลูกผมเนี่ยถือว่าเป็นแบบว่า
ชนชั้นสองชนชั้นสอง
ชนชั้นสองมันรักแมวมันเลยให้แมวนอนในห้องแต่ในล่าต้องนอนหน้าห้องคิดดูสิลูกผมต้องทนไอ้เรื่องแบบนั้นมากี่ปี
แล้วทำไมเราถึงไม่เอาไปเพราะเราทำงานทุกวัน
แม่ถามหน่อยเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ยเหนื่อยไหมเพราะว่ารายได้ก็ไม่มีตอนนั้นอะ
3 คนด้วยนะ
รายได้ไม่มีเลยน้องงานไม่มีทำแล้วก็ต้องเลี้ยงลูก3 คนตอนนั้นคิดไงบ้างตอนที่เงินไม่มีแล้วแล้วต้องเลี้ยงลูก3คนโดยที่ลูกก็ยังไม่ทำงาน
เหนื่อยเหนื่อย ต้องหารนะว่าต่อเดือนเราควรใช้เท่าไหร่กับเงินที่เรามี
แม่คิดเงินตลอด
แต่ก็คิดว่าลูกเราไม่เกเรไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่อะไรอย่างเงี้ยถึงเขาทำงานถึงได้ไม่เยอะก็เลี้ยงตัวเองได้แล้วเรามีบ้านอยู่ก็ช่างมันเถอะขอให้เป็นคนดีเขาไม่
มองโลกแง่บวก
ไม่ได้
ใครเกเรสุดลูก3คนคนโตอีกนิกกี้เมาส์
ไม่ต้องพูดเลยนิกกี้แหละเกเรสุดเกเรสุดคือว่าพูดยากสุดอะพูดยากสุดอะ
หัวแข็งหัวแข็งหน่อยหัวแข็งหัวล้านหน่อยหัวล้าน
หัวแข็ง หัวแข็ง หัวรั้นหัวแข็งคือเอาตั้งแต่เริ่มท้องเลยไหมจะเล่าให้ฟัง
ได้ ไปทำอะไรมาถึงท้อง
ฮะ
กินข้าวมา
ครับ
แล้วทำไมตั้งแต่ท้องทำไมแม่
ไปแดกไส้กรอกมั้ง
เอ้ยไม่ได้ของมั้ง
คือพอตอนเริ่มท้องนิกกี้เชื่อไหมว่าอารมณ์ร้ายมากอารมณ์หงุดหงิด
จริงๆเขาเป็นคนน่ารักมากพ่อบอกสมัยก่อนจนมาท้องผมเนี่ยกลายเป็นคนหลุด
ปากร้ายด่า
ไม่แล้วที่แม่หลุดเนี่ยหลุดเพราะท้องเพราะหลุดเพราะว่าพ่อมีสาวเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หงุดหงิดมันหงุดหงิดตอนท้องไอ้เนี่ยหงุดหงิดใครแบบใครมาขัดหูขัดตาทันด่าเลยด่าเช็ด
พันเดียวซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เป็นตอนท้องพี่อีกไม่เป็น
ไม่เป็น โอ้ตอนพี่อีกนี่ใจดีมากใครจะอะไรก็ช่าง
แม่ถามมาว่าก่อนที่ลูกจะเข้าวงการตอนนั้นเนี่ยเงินในบ้านจะหมดจัง
ก็เหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะก็ยังบอกแต่บอกตลอดนะบอกลูกตลอดนะ
ว่าตอนนี้เราเท่านี้นะ
เขาจะ อัปเดตผ่านไปปีหนึ่งลูก
อัปเดตตลอดเด็กมันต้องรับรู้เราอย่าปิดบัง
รับรู้ จริงจริงทุกเดือนที่ให้เขาดูแลแม่ดีไหมคะ
ทุกวันนี้เหรอดีมากไม่บกพร่องเลย
ใช่ นี่
ตั้งแต่เด็กเนาะ
เขาไม่รบกวนนะเขาไม่รบกวนตั้งแต่เด็กเขารู้ว่าบ้านเราเป็นยังไง
น่ารักมาก แล้วแม่มีอะไรอยากได้จากเขาอีกไหมหรือเรามีอะไรอยากได้จากแม่อีกไหม
อยากได้เยอะแม่
ไม่มีแต่เขาก็ถามนะแม่เอานั่นไหมแม่เอานี่ไหมยังบอกเลยแม่เอาไหมซื้อรถใหม่ให้บอกไม่เอายังบอกเมาเลยไม่เอาก็ซื้อให้
แต่แม่คุณแม่ประหยัดมาก
ประมาณนั้นแหละข้าวไม่ได้กินนานแล้วที่บ้าน
เอาไหมอะ
มีอะไรกินบ้าง
แม่แกงไอ้นั่นไว้ไงซี่โครงหมูลูกชอบไง
อุ้ยเลย
ที่โคพริกเหรอ
เออ
แล้ว
แล้ว
ข้าวสวยมีเหรอ
ข้าวสวยมี
แล้วจานข้าวที่บ้านนี่รวมกับไออาหารแมวไหม
แมวไหมเหรอไม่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 
แล้วไม่ได้กินไม่ได้ทำไมกินได้แบบ
แม่ชอบเป็นไรไม่รู้ชอบเอาจานไปแมวกินน่ะ
ไม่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  แยกแล้ว
แยกแล้ววันนี้เต็มแล้ววันนี้บ้านสะอาดมากแล้วหน้าตาจะตื่นเต้นเลยเหมือนกลัวมาก
ฮะแยกแล้วแยกแล้ว เอาไปจะ ตักมาให้กินไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่
กินหนูอยากกินกับพริกแม่
ไปกินข้าว
เออ
หลังบ้านเดี๋ยวจะพาไปกิน
ไปกินข้าวหลังบ้าน
บ้านผมกินในบ้านไม่ได้ต้องนั่งกินหลังบ้านเอาไปกินข้าวดิหลังบ้านดูหลังบ้านเป็นไงล่ะปะ มาตามมาเลยกล้องครับมาตามมาเลยมา อะไรมีอะไร
โอ้สงสารจัง
กินมั่งดูสิ
แม่แกงพริกอย่างเดียวเลย
แกงพริกหมูลองชิมไหมทีมงานโคตรอร่อยอ่ะข้าวสวยอยู่ไหนข้าวสวย
อุ่นก่อนไหม
แล้วในตู้เย็นมีอะไรกินมั่งแม่
เดี๋ยวกินข้าวก่อนสิในตู้เย็นเหรอของดิบๆเหรอของสดของดิบ
ของสดอะไรเงี้ยค่ะแม่เผื่
มีอะไรมั่งเผื่อทำให้
ของสด เดี๋ยว
อ
ทีมงานกิน
นะ
ตู้เย็น
ทำอะไรทำเอง
เดี๋ยวหนูเตรียมจานให้ค่ะแม่
ทำเองไหนแม่ลองดูดิหิวเผื่อให้ทีมงานด้วยในตู้เย็นมี
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูดู เป็นเนี้ยเหรอคะใช่ไหม
ไป แล้วทำไมมีตู้เย็นนั่งสองตู้ที่บ้านอะ
ของมันเยอะของมันเยอะเวลาของสดอะตู้เย็นนี้ก็ใส่พวกน้ำพวกอะไรอย่างนั้นแหละไม่ค่อยอะไร อ้าวแล้วนี่อะไรของใครเนี่ยซองอะไรอ่ะ
นั่น
ซองอาหารมันไม่ใช่แบบนี้นะจ๊ะฮะ
นี่ส่งอะไรส่งอะไร
ซองอะไรเมามาใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานเมามา
เฮ้ย น้องไม้เมาไอ้เมามันจะมีอะไรล่ะแม่
เมาเอาอะไรมาใส่ไว้เปล่า
เฮ้ย ฟอร์ม
ฮะ
แม่เปิดดูแม่เปิดดู
ของเมาหรือของใครวะเนี่ย
ไอ้คำว่าของใครวะเนี่ยไอ้เมามันจะไปยืมเงินเมื่อกี้อยู่เลย
<laughs>
ไหนดูสิหนูถือให้แม่เอ๊ะ
อู้ เยอะแยะเลยไม่เคยเจอนะอย่างนี้นะ
ยังไม่หมดแม่ยังไม่หม
โอ้เยอะแยะเลยนี่เอามาให้เหรอให้
ด
ให้แกเพราะว่าให้แม่อันนี้
เหรอ
ให้แม่ โอ้ยปิดแกงไหม้แกงไหม้แกงไหม้แล้ว
ไม่ก่อน
แกงไหม้แกงไหม้ให้ไหม
ยังไงอ่ะ
เปิดแมสหน่อยสิไม่เห็นเลยว่ายิ้มหรืออะไรอะยิ้มดูดิยิ้มแม่
ยิ้มแม่
ยิ้มมากมีความสุขมากมีความสุขมากโอ้ความสุขมากโอ้
น่ารัก
มีความสุขมากมีความสุขมากใจดีใจ
ของนิกกี้เหรอ
ดีใจดีใจ
นึกว่าของเมา
ไม่อย่ามาเล่นของไอ้เมา
<laughs>
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยสิแม่น่ารัก
แต่ ตอนเด็กๆนะเขาคนเดียวนะที่หอมแก้มแม่ตลอด
ไม่ผมอ่ะไม่ได้ให้ก้อนใหญ่แม่มาสักพักนะ
ใช่
แต่ก็ให้ตลอดจริงให้
เขาให้ตลอดให้เงินตลอดจะซื้ออะไรอยากได้อะไรก็โทรไปเขาก็ให้นะจำ
ให้เงินเดือนตัวให้เงินเดือนทุกเดือน
ให้ตลอดไม่เพราะว่าตั้งแต่
ได้ไหมที่โทรหาก้อยอ่ะ
เออ
เด็กๆกับผมมาเกเรแล้วก็คือ
เออ
เดี๋ยวต่อ
จริงๆอ่ะผมก็แบบว่าเฮ้ยทำไมกูเป็นเด็กอย่างนี้วะเนี่ย
เออ
เงินที่บ้านไม่มี
อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็คิดได้เองเลยเหรอ
คิดบ่อยแต่ก็ยังทำเพราะว่าเงินที่บ้านไม่มีแล้วก็เงินก็จะหมดแล้วแต่แม่เขาทำเพื่อผมไก่เมาส์ตลอดก็คือเขามีเงินเก็บลูกอยากเรียนภาษาอังกฤษอยากพูดได้ใช่ไหม
ใช่แสนพาไปเรียน
เป็นแสนไม่เป็นไรลูกเรียนเถอะเดี๋ยวแม่จ่ายให้แล้วภาพที่เห็นก็คือเอาเงินแสนนั่นแหละสองคน200,000ไก่เมาส์นะไปให้ครูแล้วเขาเงินไม่มีน้องไม่รู้เขาไปยืมใครมาหรือว่าเงิน
ใช่ ไม่
เงินเก็บเงินเก็บ
แม่เหรอ
แต่น้าแนนให้ยืมมา50,000น้าแนนให้น้ายืม
เงินเก็บ นายยืมมั้งแล้วก็แม่ให้มาแต่พอแม่ขับรถไปปุ๊บเราเข้าร้านคอมจ่ายไป200,000กูได้ศัพท์คำว่า coffin มาคำเดียวอะลงศพจำได้เลย กับคำว่า respect เพราะครูเขียนกลางกระดานตอนด่าครู
Respect
แล้วก็ทำไมกูแบบเกเรขนาดนี้วะเนี่ยสมัยก่อนเราก็เกเรนะแต่ว่าจริงๆก็ภูมิใจแล้วแหละเพราะว่าก็ให้เงินเขามาตลอดแล้วก็ไปสัญญากับเขาด้วยเพราะว่าเกิดมาไม่เคยมีพรีเซนเตอร์ครั้งนี้พรีเซนเตอร์เขาติดต่อมาด้วยแล้วก็เขาก็ผมก็แบบพูดเป็นเคสอะเพราะว่าผมชอบถือว่าเวลาผมให้อะไรแม่ผมมักจะได้ของสิ่งนั้นตลอดอะไรเงี้ยผมก็บอกแม่ว่าแม่ถ้าเกิดพรีเซนเตอร์ผมได้อะผมให้เงินนะให้เงินแม่นะแล้ว
มักจะได้ดี
ใช่ใช่เขาสัญญา
ก็ได้พรีเซนเตอร์ไง ผมก็เลยเนี่ย
เออแม่จะไปซื้ออะไรก็ได้นะไม่อยากได้อะไรก็ไปซื้อ
เอามาให้เขา อันนี้แหละ
ดีกว่า
เออ
อยากทำอะไรก็เต็มที่โซโล่ตามสบายเนาะ
อืม
น่า
เฮ้ยดีใจมาก
น่า
รัก
ดีใจมากเอาทำอะไร
รัก
ดีใจมาก
เอาแล้ว เอาเงินไป ทำอะไร
ตอนแรกว่าจะซื้อทองแต่ตอนนี้ทองมันยังขึ้นอยู่เดี๋ยวให้มันลดก่อน
เดี๋ยวลอง
เนาะ
ก่อน
อย่างเดียวเลยที่ผมนึกได้ว่าที่ผมได้ทุกวันนี้เนี่ยเพราะผมกตัญญูกับพ่อกับแม่ผมไม่รู้นะว่าใครเชื่อไม่เชื่อหรือยังไงก็ตามนะครับแต่ผมเป็นคนที่เชื่อเรื่องกตัญญูกับคนที่มีพระคุณ FC ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เยอะเหมือนผมก็ได้นะครับไม่ต้องเอามาให้แบบแต่แบ่งให้เขาหน่อยถ้ามี
จริงไม่จำเป็นเออใช่ใช่
เยอะก็อยากจะให้เท่าไหร่หรือ
ดูแลเขา
ใช้คำว่า
ดูแล
ดูแลดูแลดู
ดูแล
อย่าทิ้งคุณพ่อคุณแม่
เออจริงเรื่องนี้เรื่องจริงนะ
เนาะ แล้วตั้งแต่ผมเกิดมานะครับผมไม่เคยเห็นใครลำบากเพราะให้เงินพ่อแม่นะแล้วพอถ้าเกิดวันไหนผมจนอีกครั้งหนึ่งหรือผมลำบากอีกครั้งหนึ่งผมก็ไม่เสียดายแล้วเพราะวันที่ผมมีผมช่วยเมาแล้วผมช่วย
เราได้
ช่วยน้องแล้ว
พ่อแล้วผมช่วยแม่แล้วอ่ะวันนี้กูกลับมาจนอีกครั้งหนึ่งทำไมเป็นไร
คุ้มแล้ว
กูคุ้มแล้วแต่ถ้าเกิดวันไหนที่ผมยังไม่ให้ใครที่ผมรักเลย
แต่ว่าเราวันนั้นเรามีอยู่คนเดียว
แล้วเรามีคนเดียวแล้วคนอื่นลำบากแล้วสักพักเรากลับมาจนเนี่ยโอ้โหกูเป็นคนเหี้ยมากเลยอะอะไรเงี้ยดีใจไหมแม่เอาวันนี้ลูกเอาเงินมา
อ่า
บอก FC เพราะว่าได้วันนึงก็ช่วยด้วย
เซอร์ไพรส์ บอก
FC ด้วยน่ารัก
แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ
เออ
FC ครับผมอ่ะมีเงินก้อนนี้มาให้แม่นะครับเพราะว่า FC ทุกคนนะครับผมชีวิตดีทุกวันนี้มีบ้านมีรถนะครับก็เพราะ FC ขาหื่นนะผมรักนะผมโคตรรักกันนะแล้วผมรักมาจนมันตายนะแล้ว
น่ารักมาก
แม่ก็อ่านคอมเมนต์เขานะเขาน่ารักมาก
ผมภูมิใจด้วยนะผมภูมิใจกับคำว่าขาหื่นด้วยนะ
ก็น่ารักมาก
เออ
ใครคิดยังไงไม่รู้นะแต่กูภูมิใจนะ
เออเขาน่ารักมากนะแฟนคลับอ่ะ
ภูมิใจนะอ่ะโอเคให้แม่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 
เจริญเจริญเนาะ
เริ่มตายเฮ้ย
อะไรร้อนไม่ได้เป็นน้ำตาไม่น้ำตาไม่มี
เริ่มตาย
เออเขาเป็นคน
ไม่มีน้ำตาไม่มีน้ำตาไม่มีน้ำตาครับ
ไม่ดราม่าจริง เออ
ร้อนร้อนอากาศร้อน
ร้อน
ดราม่าข้างใน
โอเคนะครับ FC ก็
ขอบคุณคร
คลิปนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ับ
ก็
ะ
เอาเงินมาให้คุณแม่นะครับ1 ล้านบาทนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกคนมากนะครับที่ช่วยดู YouTube ของผมนะครับอ่ะคุณก้อยมีอะไรอยากฝากไหมครับ
ไม่มีอิ่มใจแทนน่ารักทำสิ่งดีๆแบบนี้ต่อไปหนู
ก้อยก็น่ารักก้อยก็ให้คุณพ่อคุณแม่เยอะมาก
ใช่เพราะใช่ก้อยว่าก้อยเชื่อสิ่งนี้ก้อยรู้สึกว่า
ใช่เนี่ยก็ใช่ น้องก้อยก็นะดูแลแม่ตลอดนะได้ข่าวเพราะนิกกี้เนี่ยรักก้อยตรงนี้นะเขาพูดเลยเขาบอกว่าก้อยเป็นคนกตัญญูต่อแม่รักแม่เหมือนนิกกี้เลยเขาพูดอย่างนี้เลย
ดีดูแลแม่ดีมาก ผมชอบคนรักพ่อรักแม่
เขาพูดอย่างนี้เลยเขาบอกว่า
เพราะถ้าคนรักพ่อรักแม่แสดงว่าเป็นคนไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็จิตใจดี
เป็นคนไม่เห็นแก่ตัวชอบ ใช่
ขอบคุณ FC นะคะยังไงเนี่ยค่ะฝากกด Subscribe ด้วยฝากกด Subscribe พี่นิกกี้ Subscribe ก้อยนัตตี้ดี Subscribe คุณเมาส์นะคะ support กันต่อไปนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับบ๊ายบา
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ยเก็บดีๆ
จ้
น่ารัก
เก็บ
า
มาก
ดีๆก่อน
ไหนหนูได้ไหมคะหนู
ค่ะ
ขอให้ในได้สักปึ้งได้ไหม
ได้
ได้ละ
เอาในราชภาพไหม
อุ้ยเอาไปเลยได้ไปเลย